จัดให้อีกหนึ่งผลงานนะครับ Wave 125i ตัวนี้ปาดเบาะแล้วก็เปลี่ยนหนังอิสระเย็บด้ายแดงนะครับ ลูกค้ามารอบค่ำอีกแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ มาค่ำเลยอยู่ที่ไหนเนี่ย
อ๋ออยู่นี่อยู่สวนคนเดียว
อยู่สวน
เนี่ยคือที่สอง
อ๋อ
เพชรเกษม97เรื่องยังห้ามเลยสุดหรอ มือนี่แหละ ตั้งแต่ ความไป